ทางเซ็นทรัลนะครับเพื่อได้มีการมอบทุนการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับให้กับนักเรียนในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นายปิยะปิดนามครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อได้เป็นประธานมอบทุนการศึกษาภายใต้โครงการเซ็นทรัลธรรมนะครับให้แก่นักเรียนในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์จำนวนกว่า ยี่สิบแปด คนที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บุรีรัมย์โดยโครงการเซ็นทรัลธรรมนะครับได้มีการดำเนินการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนในพื้นที่ สี่สิบห้า จังหวัดที่มีธุรกิจของกลุ่มเซ็นทรัลมาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมาโดยได้ร่วมนะครับกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับนักศึกษาระดับอาชีวะและกะโรงเรียนจิราธิวัฒน์อุปถัมภ์นะครับร่วม หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ทุนเพื่อเป็นการนะครับเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการซอยลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษาให้แก่นักเรียนในประเทศไทยเป็นการให้โอกาสเด็กนะครับได้มีเงินทุนในการศึกษาต่อผลักดันตัวเองเนี่ยให้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นและก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็นทรัลธรรมนะครับได้มีการมอบทุนการศึกษาทั่วประเทศนะครับร่วมเป็นเงิน แปดล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับโอ้โหถือว่าเป็นทุนการศึกษาที่หลายแห่งก็เป็นอีกหนึ่งทุนที่จะเฮ็ดให้น้องๆเนี่ยได้รับโอกาสนะครับในการศึกษาที่หลายขึ้นนะครับในสูงขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ